เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป Random นะคะไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนตั้งใจหรือบังเอิญคลิกมาดูคลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายแล้วก็พลังงานดีๆแล้วก็รวมถึงคำเตือนจากพลังงานไพ่นะคะก็วันนี้มาในหัวข้อที่ชื่อว่าไพ่พระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณในช่วงระยะเวลานี้ละกันนะคะก็คืออันนี้เป็น Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคุณเปิดมาดูคลิปช่วงนี้ก็ได้รับคำทำนายตรงนี้ไปแต่ดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวคุณอยู่ดีนะคะวันนี้ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าพระพิฆเนศหรือไพ่พิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะเรามาเริ่มกันเลย Fulfillment energetic movement personal transformation acceptance be candid beginning relaxation empowerment innocence enlightenment ขอเพิ่มไพ่อย่างอื่นด้วยนะคะ พระจันทร์ พระศิวะพระศิวะมาด้วยจ้ะ โอเคพระกฤษณะมาหมดจ้ะโอเคเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกิ่งฟ้าขอเปิดไพ่ ใบพิเศษ1ใบนะคะก่อนที่จะเริ่มทำนายจากไพ่ที่เห็นตรงหน้าเนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง โอเค ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะจ๊ะโอเค If inspiration is gone try exploring the world beyond นะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือเร็วๆนี้หรือที่ผ่านมาอันใกล้นี้ของคุณละกันนะคะว่าคุณเองอาจจะรู้สึกเบื่อเหนื่อยหรือว่าขาด inspiration ขาดแรงบันดาลใจนะคะแต่เร็วๆนี้คุณจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนแบบบรรยากาศต่างๆนะคะในการทำสิ่งใหม่ๆหรือได้ไปสถานที่ใหม่ๆบางคนอาจจะได้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆมาเติมไฟที่รู้สึกเบิร์นเอารู้สึกเบื่ออะไรเงี้ยให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเลยบอกว่ากิ่งฟ้ามองว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีมากนะเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อจริงๆขาดแรงบันดาลใจหรือว่าอาจจะเจอเรื่องกดดันผิดหวังหรือเจออะไรมาต่างๆนานานับประการในชีวิตแต่ไม่ต้องห่วงนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นคือสัจธรรมของชีวิตเดี๋ยวมันก็จะจบลงอาจจะเจอสิ่งใหม่ๆที่มันแบบ work หรือดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะแล้วไพ่พิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรเป็นคำเตือนก่อนดีกว่านะคะช่วงนี้คุณจะพูดจะเจรจาอะไรให้คิดก่อนพูดเยอะๆคิดก่อนเจรจาเยอะๆนะคะหรือเอกสารสัญญาอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขผล ผลประโยชน์ หรือว่าอะไรที่มันอาจจะต้องเกี่ยวโยงกับการเงินต่างๆละกัน ตัวเราเองจะต้องรอบคอบให้เยอะขึ้น ถ้าเรารอบคอบปัญหาเกิดขึ้นน้อยมากค่ะนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดไวทำไวเกินไป ความผิดพลาดเกิดขึ้นแน่นอน แล้วมันอาจจะส่งผลทำให้เราเดือดร้อนได้ หรือว่ามีปัญหาที่เราต้องมานั่งแก้ไขทีละจุดแล้วมันเสียเวลานะคะ ฉะนั้นสู้เราอาจจะใช้เวลาเพิ่มเติมอีกนิดนึง รอบคอบให้มากขึ้นตั้งใจให้มากขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน หรือบางคนบอกว่าอยากจะสอบผ่านสอบได้ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากบรรลุเป้าหมาย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยรีบร้อนด่วนตัดสินใจไป หรือว่าขาดสติไปอะค่ะ มันก็ย่อมเป็นสิ่งไม่ดี บางสิ่งบางอย่างอาจจะช้าลงเล็กน้อย หรือแม้กระทั่งเรากัดตัดสินใจจะคบใครสักคนหนึ่งอะอาจจะใช้เวลานิดนึงในการตัดสินใจก็ได้นะคะ ช้าลงนิดนึงมันอาจจะดีสำหรับตัวคุณและเป็นประโยชน์กับตัวคุณมากกว่านะคะ ในไพ่ก็คือขึ้นแบบนั้นเลยนะคะ มันคำเตือนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ แต่มันเป็นเหมือนการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณน่ะเขาจะบอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามา มันมี2ประการในคนเข้ามาสามารถเป็นคำว่าเชิงความรัก บางคนที่โสดอยู่ถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง อยากมีคนใหม่ๆเข้ามามีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามา หรืออาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นคู่บุญหรือคู่บารมีหรือคนที่อยู่กันได้นานหรือเปล่า มันเป็นลักษณะคนที่เข้ามาพูดคุย เข้ามาให้ความสนใจเรา แต่อีกประการหนึ่งที่กิ่งฟ้าบอกก็มองไปในเชิงคำว่ามีคนมามอบโอกาสหรือว่าให้ไอเดียหรือช่องทางในการทำเงินให้กับเรา หรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับเรา ต้องดูให้รอบคอบนะคะ แต่อย่าเพิ่งปฏิเสธทันที แต่ดูก่อนว่า เอ๊ะ เราทำได้ไหมโอกาสตรงนี้ที่มันเข้ามาเราควรที่จะเปิดรับโอกาสตรงนี้ไหม หรือว่ารีบไขว่คว้าเลยดีไหม อาจจะช่องใช้เวลาในการพิจารณาเล็กน้อยก่อนละกันนะคะเช่นเดียวกับความรักก็ดูดีๆนิดนึง แต่ช่วงนี้บอกเลยว่ามีเสน่ห์มาก เสน่ห์ในเชิงคำว่ามีคนเข้าหา มีคนให้ความสนใจ หรือเราอาจจะไปจีบใครก็อาจจะมีความสนใจให้กับเรากลับมาหรือจีบติดก็ได้ แต่อีกมุมนึงก็อาจจะแปลว่ามีผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยสนับสนุน หรือว่ามีคนเมตตาเอ็นดูกับตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิม ดีค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยไพ่ขึ้นแต่เรื่องเสน่ห์มหานิยม แต่อาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณออร่าพุ่งมากๆ ดูสวยดูหล่อดูดีหรืออาจจะแปลว่ากลับมาดูแลตัวเองก็ได้ บางคนบอกตอนช่วงนี้ไปสมัครฟิตเนสค่ะ หรือบางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะอยู่คอนโดมีส่วนกลางมีฟิตเนสอะไรเงี้ยใช้ให้คุ้มค่ะส่วนกลางอะไรเงี้ย <laughs> หรืออาจจะแปลว่ากลับมาทานอาหารหรือว่า ดูโภชนาการในเรื่องอาหารการกินดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น หรือบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องไป check up เรื่องสุขภาพที่โรงพยาบาลสักหน่อยว่าค่าเลือดของเราความดันคอเลสเตอรอลหรือว่าปัจจัยอื่นๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของสุขภาพเราอะเราต้องตรวจเช็คนิดหนึ่งด้วยละกันนะคะ มันก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ดีต่อตัวคุณนะ ถัดไปช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานเยอะวิ่งเต้นเยอะแต่มันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีการศึกษามีการเรียนรู้หรือบางคนอาจจะกำลังศึกษาเล่าเรียนอะไรต่างๆช่วงนี้ดีมากๆนะคะแล้วก็ถ้าคุณพูดหรือสื่อสารอะไรด้วยความเต็มใจด้วยความจริงใจ คนที่เราสื่อสารด้วยเขาจะรับรู้เหมือนอย่างเช่นสมมุติถ้าเราเป็นแบบเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเราอาจจะเป็นแบบแม่ค้าพ่อค้าอะไรเงี้ยถ้าเราให้ความจริงใจกับลูกค้าไปอันนี้ยกตัวอย่างนะมันอาจจะมีหลายเคสแต่อันนี้ให้เห็นภาพเฉยๆคนที่เขาซื้อขายกับเราหรือเป็นลูกค้าเราเขาจะรับรู้ถึงความจริงใจของเราพลังงานเลยขึ้นคำว่าถ้าคุณจริงใจกับใครไปความจริงใจจะได้กลับมาแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางคนอาจจะเจอสถานการณ์ว่าฉันจริงใจกับใครไปเขาไม่เห็นดีกับฉันกลับเลยอ่ะหยุดเบรกเอาไว้ก่อนเบรกความคิดตรงนี้เอาไว้เลยนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยถ้าเราทำดีกับใครทำดีเลยแต่แค่ว่าเราต้องทำโดยที่เราไม่รู้สึกเขาเรียกว่าตะขิดตะขวงใจหรือว่าทำดีโดยที่เราไม่ต้องหวังผลอะไรอะทำแล้วทำเลยอย่างเช่นเราให้ความจริงใจกับใครเราให้เลยถ้าเขาไม่จริงใจกับเราเราจะได้รู้ไว้ว่าอ๋อเขาท่าแท้เป็นอย่างนี้เราจะได้ไม่ยุ่งกับเขาเราจะได้หลีกเลี่ยงเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเขามาเป็นบทเรียนให้กับตัวเราแค่นั้นเองแต่ถ้าเราจริงใจกับใครไปช่วงนี้กิ่งฟ้าพูดเลยคุณจะได้รับความจริงใจกลับมาแน่นอนนะคะจะไม่เสียแรงเปล่าหรือว่าเราเต็มที่กับผลงานหรือการทำงานหรือการหาเงินเงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำการเงินของคุณจะดีนะคะจะบอกเลยว่าใครที่คลิกมาดูคลิปนี้การเงินของคุณจะฟื้นตัวหรือดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าไม่เดือดร้อนละกันต้องเรียกแบบนี้ละกันนะคะแต่บางคนอาจจะแบบเอ้ยดีไปเลยร่ำรวยไปเลยเงินโอเค flow เลยนะคะแต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่ากิ่งฟ้าบอกคุณจะรวยคุณจะมีตังค์แต่คุณขี้เกียจไม่ได้นะคะเป็นลักษณะคำว่าต้อง active ตัวเองตั้งใจเพียรพยายามหรือว่าอาจจะต้องลงมือทำหรือใช้มันสมองในการที่จะจัดการแก้ไขหรือว่าในการที่จะแบบว่าเดินหน้าต่อขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้ากิ่งฟ้ามองว่าดีสำหรับตัวคุณและพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีช่วงนี้คุณจะมีอำนาจมีบารมีเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมบางท่านอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าหรือโอกาสเดิมๆโอกาสเก่ากลับมาให้เราได้ รับโอกาสตรงนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ช่วงนี้ถ้าสมมติคุณทำงานเยอะไปหาเวลาพักผ่อนสมองบ้างจะยิ่งดีนะจริงๆกิ่งฟ้าอยากให้คุณพักผ่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่า อย่างกิ่งฟ้าจะนอนโง่ๆอยู่ในห้องค่ะอันนี้พูดจริงๆแล้วแต่คนแต่ละคนมีการ recharge พลังงานหรือว่าการเหมือนเขาเรียกว่าไงเป็นการเติมไฟเติมพลังงานให้กับตัวเองไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าจะชอบฟังเพลงปรับสมาธิและอยู่ห้องบางคนอาจจะไปเที่ยวเล่นบางคนอาจจะแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศบางคน ไปสวดมนต์ทำสมาธิหรือว่าปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่คุณอนุโมทนาบุญด้วยหรือบางคนอาจจะมี รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะไปคุยกับเพื่อนกับคนที่เราไว้ใจอยู่กับบุพการีหรือคนที่มีพระคุณอยู่กับใครแล้วเราสบายใจแค่อยู่กับคนนั้นแค่นั้นเลยนะคะเพราะพลังงานเป็นลักษณะของการที่ช่วงนี้คุณต้องพักผ่อนบ้างแต่ถ้าเราพักมากเกินไปเขาบอกว่าอย่าขี้เกียจนะกลับมา active นะคะเงินจะได้เข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะคะอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปอำนาจบารมีมาเลยนะคะในไพ่ก็คือช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่ามีคนให้เกียรติเราหรือเราพูดอะไรมักที่จะมีคนเชื่อถือหรือให้เกียรติเราดีมากๆฉะนั้นอำนาจบารมีของคุณเพิ่มพูนมากๆหรือว่าทำอะไรก็มักที่จะมีคนเกรงขามหรือเกรงใจเราเป็นพิเศษช่วงนี้ถ้ามีโอกาสใหม่ๆจงลองทำไพ่ขึ้นว่าลองเสี่ยงดูนะคะแต่ต้องทำอะไรที่แบบไม่เสี่ยงจนมากเกินไปเสี่ยงในระดับหนึ่งละกันแต่มันเป็นการทดลองหรือการลองทำดู สิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงกิ่งฟ้าบอกเสมอเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหนือความคาดหมายไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้าสมมติคุณเองนั่งสมาธิหรือว่าอาจจะเย็นๆหรือว่าโฟกัสบางสิ่งบางอย่าง คุณจะสามารถโฟกัสแล้วก็ทำสมาธิได้ แล้วก็สามารถมีผลออกมาที่ดีได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เราบอกว่าหมั่นทำสมาธิ ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวางแผนไม่ต้องรีบร้อนไพ่ขึ้นการเพ่งพินิจการพิจารณา การแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการเซ็นสัญญา หรือว่ามันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาจริงๆ ค่อนข้าง co กับไพ่ enlightenment นะคะค่อนข้างมากเลย แต่บางท่านอาจจะมีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง และทำสิ่งใหม่ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าต้องไปรื้อตำราเดิมตำราเก่า หรืออาจจะเอาโปรเจกต์เดิมโปรเจกต์เก่ากลับมาทำมา renovate กลับมาปรับปรุงแก้ไข แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออช่วงนี้เป็นการซื้อบ้านคว้านซื้อพวกอสังหาต่างๆเอามาปรับปรุงแก้ไข และขายต่อหรือปล่อยเช่าก็ดีค่ะ อันนี้แนะนำดีดีมากๆนะคะ แต่บางท่านถ้าจะเซ็นสัญญาเอกสารอะไรดูให้รอบคอบ ดูให้ดีเพราะไพ่อะที่กิ่งฟ้าเตือนตั้งแต่ต้นว่าคำพูดคำเจรจาหรือว่าเป็นพวกเอกสารสัญญาต้องดูให้รอบคอบ จะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดช้าลงนิดหนึ่งนะคะ โอ้แต่จริงๆ อย่างเมื่อกี้กิ่งฟ้าบอกว่าไม่แน่ใจว่ามาในรูปแบบคำว่าคู่บุญคู่บารมีไหมไพ่ขึ้นคู่บุญขึ้นมาเลยจ้ะเขามาบอกว่าให้กิ่งฟ้าพูดว่าคู่บุญคุณอาจจะเจอคู่บุญคู่บารมี หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเจอคู่หุ้นส่วนในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการทำงาน หรือบางท่านอาจจะเจอสถานที่ที่รู้สึกเป็นที่สถานที่พักอาศัยที่ใช่ หรือบางท่านอาจจะเจอในเชิงคำว่าเจ้านายลูกน้อง หรือสถานที่ทำงานที่ใช่ที่ดีก็ได้เนี่ยไพ่ขึ้นคู่บุญสามารถเจออะไรที่เหมาะสมกับเรา เป็นบุคคลหรือเป็นสถานที่ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเจอในเชิงความรักคือคู่บุญคู่บารมีเลยก็ได้นะจ๊ะว่าไม่ได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นพระอาทิตย์เหมือนไพ่ The Sun ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์อำนาจบารมี ความตั้งใจอะไรจะสำเร็จผลนะคะ แล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นสะพานบุญนะคะ ก็หมายถึงว่าอะไรมีบุญกุศลต่างๆเนี่ยมาหนุนดวงคุณ แต่คุณก็อย่าหยุดที่จะสร้างบุญกุศลนะคะ เหมือนกระทำความดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ นั่นคือบุญกุศลที่แท้จริงนะคะแล้วอีกหนึ่งอย่างคือช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณจะทำอะไรก็มักที่จะมีคนช่วยเหลือคน back up คอยสนับสนุน หรือทำให้เราไปถึงฝันตามที่เราต้องการ หรือว่าตอนนี้อาจจะสำเร็จไปแล้วประมาณ 30-40% 50% หรือเกินครึ่งทางแล้วก็ได้สำหรับบางท่าน แต่ขอให้คุณสู้ต่อไปทำต่อไปจะสำเร็จถึง 100% แน่นอนนะคะไพ่ขึ้นดีมากค่ะไพ่ขึ้นแบบว่าความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์แล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเนี่ยถ้าสังเกต personal transformation 2 ใบเนี้ยจะเป็นใบเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลหมดเลย เป็นพลังงานจักรวาลพลังงานดีๆนะคะหรือว่าเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องความดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะ ก็มันแปลว่ามันเจอการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรเยอะสิ่ง ช่วงนี้เซนส์ของคุณจะแรงนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าเชื่อ sense ด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งต้องใช้หลักความเป็นจริงและเหตุผลด้วย อย่าใช้แค่ sense อย่างเดียวเดี๋ยวจิตหลุดเดี๋ยวคิดว่าเราเป็นผู้วิเศษไม่ได้นะจ๊ะคือต้องใช้ sense ประกอบกับหลักความเป็นจริง แล้วก็เหตุผลด้วยประกอบกัน มันเป็นเชิงคำว่า ช่วงนี้ถ้าเราทำอะไรอาจจะใช้ประสบการณ์ใช้ sense ของเราประกอบ และใช้หลักความเป็นจริง เราจะหาคำตอบได้ เราจะรู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน sense ของคุณแรงค่ะบอกเลยในช่วงนี้ นั่งสมาธิเป็นประจำอย่างน้อยวันละ 3-4 นาทีก็ได้ทุกๆวัน แล้วก็หมั่นสวดมนต์ก็ได้ หรือว่าถ้าบางคนไม่สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้ และหมั่นแผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำลงดินด้วย จะทำให้ชีวิตของคุณ flow ราบรื่นราบเรียบและขจัดทุกอุปสรรคปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้กระทำความดี เราคิดไม่ดีกับคนอื่น อุปสรรคปัญหาเข้ามาแน่นอน คุณทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ขอให้พระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยอวยพรอวยชัยทุกท่านนะคะ อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วย ถ้าเรามีพลังงานที่ดีแล้วกิ่งฟ้าเชื่อการส่งต่อพลังงานดีๆให้กำลังใจผู้อื่นมันไม่เสียตังค่ะคุณ ไม่นั้นกิ่งฟ้าไม่มานั่งเสียเวลาให้แบบนี้กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้ามอบพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นกิ่งฟ้าได้กลับมาหลายเท่า แล้วมันเป็นเรื่องจริง สิ่งดีๆกลับมากิ่งฟ้าเยอะมากกิ่งฟ้ากล้าพูดเลยนะคะ ถึงแม้นี่จะเป็นคำทำนายโดยภาพรวมแต่กิ่งฟ้ามองว่ามันก็เป็นบุญกุศลอีกทางหนึ่งก็เหมือนเช่นเดียวกับคุณ คุณก็ไปส่งต่อพลังงานดีๆให้กำลังใจผู้อื่น ให้ข้อคิดกับผู้อื่นนะคะไม่ได้เป็นการสอนหรอกแต่เป็นการให้กำลังใจให้ข้อคิด หรือให้คติเตือนใจกับบางคนก็ได้ หรือการสร้างบุญกุศลในรูปแบบต่างๆ กิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งต่างๆดีๆจะ เข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นทุกท่านบ๊ายบาย
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ